สวัสดีครับ วันนี้นะครับ PrePlay จะมานะครับผมอ่านคอมเมนต์หรือว่าการแสดงความคิดเห็นของเพื่อนๆนะครับที่คอมเมนต์ของช่องพีมาว่าให้ให้อ่านคอมเมนต์ให้ฟังหน่อยแล้วก็แชร์ประสบการณ์ของเพื่อนๆคนอื่นให้ฟังนะครับแล้วก็อยากให้ทางซัมซุงผมเข้าใจเหตุผลว่าจริงๆจอย่นน่ะถึงแม้ว่าซัมซุงบอกว่าไม่มีปัญหานะครับเป็นเรื่องปกติมากแต่จริงๆมันเป็นคุณค่าทางจิตใจนะครับใครอ่ะสมมติตัวตัวเราซื้อเครื่องราคา ห้าหมื่น หรือ สี่หมื่น หรือเกือบครึ่งแสนแล้วเจอของมีตำหนิเพื่อนๆจะเอาไหมครับ เอาตรงนะแต่ละคนมันก็คุณค่าไม่เหมือนกันนะครับส่วนตัวผมถ้าผมเจอผมไม่รับนะครับแล้วผมก็ขอเปลี่ยนเครื่องนะครับจนกว่าจะได้เครื่อง perfect ราคาเกือบครึ่งแสนครับเอาตรงเดี๋ยวผมขออ่านคอมเมนต์เลยนะครับ คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมขออ่านของคุณผมไม่ขอเอ่ยนะครับบอกว่าเคสของผมรู้แล้วว่ามีปัญหาจอย่นวันที่ยี่สิบหกเดือนสองไปรับรอบแรกเห็นจอย่นนิดนึงผมไม่รับเครื่องขอเปลี่ยนเขาก็โอเคเปลี่ยนได้แต่รอเครื่องรอบต่อไปในวันที่สามเดือนสามไปรับเครื่องรอบสองครับเขาก็ไปรับเครื่องรอบสองนั้นในวันที่สามเดือนสามไปรับเครื่องรอบสองแล้วเปิดกล่องมาเจออีกแล้วครับก็คือเจอจอย่นย่นหนักกว่าเดิมครับรอบนี้ก็คือเจอฝุ่นในกล้องนี่แหละ คิว ซี ของตัว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra ผมมองว่า คิว ซี ตัวนี้หนักๆก็คือฝุ่นในกล้องกับจอย่นที่บริเวณตรงนี้แต่คนนี้ครับเจอทั้งสองอย่างเลยรอบนี้ผมขอเปลี่ยน Samsung ไม่เปลี่ยนครับแต่ทางแต่ทาง True แจ้งว่า เขาเข้าระบบแล้วแต่ให้ทาง Samsung ปฏิเสธเปลี่ยนเครื่องให้แล้วเขานะครับผมจะยุติการขายแล้วคืนเงินการจองให้ด้วยแล้วก็ จะ ตามเครื่องเก่าที่เคยเทรดไว้ให้เราจริงๆอะเครื่องเทรดให้เขาแล้วคือเราจะได้ตัวนี้มาใช้งานเอาจริงๆอยากใช้นะครับ แล้วเขาบอกว่าเขาจะไปแจ้งสคบเขาบอกว่าแล้วแต่ลูกค้าเลยเพราะเป็นนโยบายของบริษัทนั่นแหละครับผมนโยบายของบริษัท คือประมาณว่าจะซื้อก็ซื้อไม่รับไม่ได้ก็ไม่ต้องซื้อเอาเงินคืน ขอโทษนะครับอันนี้ผมผมไม่ได้ไปคอมเมนต์นะผมอ่านตามคอมเมนต์ที่เขาคอมเมนต์มานะครับ ถ้าพีพูดแล้วมันไม่เข้าแบบว่า บางทีกับกระทบต่อติ่งของ Samsung ก็ขออภัยหรือว่ากระทบต่อ Samsung ก็ขออภัยนะครับผมอ่านตามคอมเมนต์ แล้วเวลาที่เสียไปส่วนที่เสียไปไหนจะเครื่องที่เอาไปใช้ล้างข้อมูลแล้ว เครื่องเอาไปไหนก็ไม่รู้เสียโอกาสในการใช้งานอย่างผมมือถือผมไว้ทำงานนะครับมันคือ มันแบบว่าเขาเล่นเหมือนขายของแบบเด็กๆเลยอยู่หรือยังไงผมไม่รับข้อเสนอไม่ตกลงไม่เซ็นอะไรกับทางบริษัท นี่แหละครับผมก็คือเขาบอกว่าเขาไม่รับเครื่องนะครับซึ่งผมก็รอจนวันนี้ยังมีคำตอบเลยถ้ายังไงผมรับเครื่องมีตำหนิ หรือตัดการขายทิ้งก็สคบเลยครับผมโคตรโมโหเลยทำกันแบบนี้รบกวนนำเรื่องของผมไปอัปเดตให้คนอื่นฟังเป็นตัวอย่างด้วยครับนี่แหละผมก็มาอัปเดตให้ฟังแล้วสรุปว่ามีคนเป็นเยอะนะครับถ้าเป็นเรื่อง ปกติมันก็เป็นทุกเครื่องนะครับ ไม่ใช่คนเจออีกคนไม่เจอนี่เรื่องเกิดจากการผลิตทางบริษัทต้องรับผิดชอบนะครับ มีนโยบายลดราคาให้เหตุผลที่หน้าจอย่นถึงจะถูกครับ ไม่ใช่ผลักดันให้กับผู้บริโภคเออคนนี้ครับคอมเมนต์ดีครับ ผมไปดูแล้วนิดเดียวเองเล็กมาก น่าจะเคลือบสารแล้วไม่เรียบร้อยเหมือนทาสีไม่ดีอะแต่ผมเอานะ นี่แหละ แต่ละคนไม่เหมือนกันแต่สำหรับผมผมไม่เอานะครับ เพราะว่าเครื่องมีตำหนิราคาเกือบครึ่งแสนครับ ผมไม่เอาบอกตรงว่าผมไม่เอาจริงๆครับ หลายคนรับเครื่องเจอน้อยเจอมากนั่นแหละครับ บอกเลยว่าเจอน้อยเจอมาก ทางซัมซุงแสดงความรับผิดชอบมากกว่านี้ไม่ใช่ปฏิเสธเป็นเรื่องปกติ เออ เอาจริงซัมซุงปฏิเสธ อันนี้ผมก็คิดว่าแบรนด์ระดับโลกอะซัมซุงคือโยนโยนเครื่องมีตำหนิให้กับผู้บริโภค ซึ่งมันไม่แฟร์ครับ เอาตรงมันไม่แฟร์มากๆเลย ถ้าพูดในกลุ่มก็มีติ่งมาประชดบอกไม่พอใจก็ขายไปดิ ทนใช้ทำไมพูดง่ายนะพ่อคุณ คนที่บอกไม่เดือดร้อนออกมา toxic คนที่พูดในเรื่องนี้เดือดร้อน ในเรื่องนี้ถามจริงใช้มือถือ เอส ยี่สิบสาม Ultra มีปัญหาจอย่นหรือฝุ่นในกล้อง คนแบบนั้นเจอปัญหาพวกนี้อ่ะ มันจะซื้อซื้อมาก็ขายต่อที่เดียวกันรีโมบิต จะไปขายต่อที่อื่นที่กดราคาอย่างที่เห็นจริงๆอ่ะเครื่องมือสองผมไปถามร้านแล้วที่เขารับ เขารับเครื่องจอย่นราคาโคตรตกเลย อันนี้เรื่องจริงครับ ถ้าเครื่องปกติเขารับปกติราคา ก็แต่ถ้าจอย่นนี่เขากดเราบางทีเขาก็ไม่อยากได้ของมีตำหนิ เอาจริงซัมซุงไม่กล้าเปลี่ยนเหมือน Xiaomi พังแล้วเคลมได้ราคาตั้งครึ่งแสน คนจะเคลมให้ จอย่นทำยอดขายตกหลายร้อยล้านบาทเลย เพราะซัมซุงให้คำตอบแบบนี้ผมเลยไป iPhone แทนนะครับ กำลังจะซื้อพอดีคิดหนักเลยกลัวได้เป็นผู้โชคดี อันนี้ผมอ่านตามคอมนะครับ ฝากคนที่กำลังซื้อตรวจดูให้ดีก่อนนะครับ ถ้าเจออย่าเอาเด็ดขาด ขอเปลี่ยนเครื่องใหม่เลย จะได้ไม่มีปัญหาในอนาคต เปลี่ยนได้เลยมือถือราคาขนาดนี้ควรตรวจสอบดูก่อนว่าเปิดเครื่องไม่ว่ารุ่นไหนค่ายไหน ซึ่งผลไม้ต้องตรวจให้ละเอียด และถ้าแนะนำได้ควรให้มันออกอย่างน้อย ห้าถึงหก เดือนก่อน เออ ก็ใช่อันนี้ครับ เพื่อไปแก้ระบบในการผลิต ค่อยซื้ออย่างลงตัวทั้งซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์เวลาซื้อจะได้ของที่ประประทับใจ ซื้อแรกไม่ต่างจากผู้ใช้งานในการทดลอง ซึ่งซัมซุงนะครับผมแทนที่จะทำเครื่องให้มันดีกว่านี้นะครับ <laughs> บอกตรงก็ไม่มีอะไรมากครับผมสำหรับวันนี้ผมก็อ่านคอมเมนต์ประมาณนี้แหละสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ